ชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบห้า กุมภานะคะ คุณได้ไพ่เอ่อ Justice เขาได้เด็กถือเหรียญกลับหัว วันนี้นะคะเรื่องงานนะคะ เรื่องการเงินดีมากค่ะ ได้รับการประสบความสำเร็จนะคะ มีความยุติธรรมเกิดขึ้น เรื่องของหัวใจก็จะสามารถตัดสินใจนะคะ แก้ไขปัญหาอะไรได้แบบชัดเจน แฟนได้ไพ่เด็กถือเหรียญกลับหัว อาจจะมีปัญหาติดขัดเล็กน้อยในชีวิตในช่วงของวันนี้นะคะ เป็นไปได้ก็เป็นเรื่องของการงานการเงินเนี่ยแหละ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าจะมีปัญหากันก็เป็นปัญหาเล็กน้อยจุกจิกแค่นั้นเองนะคะ ไม่มีอะไรต้อง worry มีไพ่ playfulness แล้วก็ the situation will improve เดี๋ยวก็หายค่ะ โกรธกันนิดหน่อยนะคะ เคลียร์กันได้แน่นอน ส่วนคนโสดสนิทนะคะ วันนี้คุณน่าจะตั้งใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ดีทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จดังนั้นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณสนใจ แล้วก็คนที่จะเข้ามาก็ยังมีพลังงานไม่ค่อยดีนะคะ ยังไงรอให้พลังงานดีกว่านี้ค่อยมองหาความรักละกันนะ สนใจที่ตัวเองก่อนละกันนะคะ วันนี้นะ